รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ดวันนี้เสนอเรื่อง ผู้จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ มีความผิดเสี่ยงคุก เสี่ยงยึดทรัพย์ กระทรวงยุติธรรมแนะนำประชาชน กรณีกลุ่มผู้จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ ทั้งเจ้าของเว็บไซต์ ผู้บริหารจัดการเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบหรือแอดมิน ผู้ทำการตลาดหรือโปรโมทเว็บไซต์ เจ้าของบัญชีธนาคารที่ยินยอมรู้เห็นเป็นใจเปิดบัญชี มีความผิดตามกฎหมาย อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากกระทำความผิดหลายกรรม อาจถูกดำเนินคดีในลักษณะต่างกรรมต่างวาระ นอกจากนี้การจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ ยังเป็นหนึ่งในมูลฐานความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช 2542 ดังนั้น หากเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนได้ว่า ผู้กระทำผิดโอน รับโอน หรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือปกปิดที่มาของทรัพย์สิน หรือการกระทำใด ๆ เพื่อปกปิดการจำหน่าย การโอน ให้ได้สิทธิใด ๆ ของทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือครอบครองทรัพย์สินโดยรู้ว่าทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดี มีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับอาจถูกยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดด้วย ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถขอรับคำปรึกษาด้านกฎหมาย บริการงานยุติธรรมต่างๆ ได้ที่โทรศัพท์สายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง